สวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมออีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็จะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ไม่เจอกันนาน ไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไง เขาอยู่ดีสบายไหม อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้รับเอาแต่พลังงานที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่คลิปของคุณก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะ ฟังเล่นๆไว้เป็นสตอรี่ก็ได้นะคะ มาเช็คกันเลยค่ะว่าพลังงานของเขาคนนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดยังไง ไม่ได้คุยกันนานแล้ว อืม เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะมีการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างในตัวเขา เหมือนเขาได้โยกย้ายไปไหนหรือเปล่าคะ อืม เขาก็ดูยังรักอิสระอยู่นะ อืม รักอิสระอยู่ โฟกัสที่ในเรื่องของการเงิน เขาก็มองดูอยู่ว่า เอ่อ อยากเป็นครอบเป็นครัว อยากมีครอบครัวเหมือนกัน แต่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะอึดอัดไหมคะ เอ่อ ดูก่อนนะคะ มี เอ่อ เด่นๆเลยก็มี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ ตอนนี้เขายังไม่ชัดเจนกับใคร เขายังไม่ชัดเจนกับอะไร ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอยู่ เขาก็ยังปล่อยเบอร์ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขารักอิสระอยู่ เขายังชอบสนุกชอบผจญภัย ยังอยากใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มองเรื่องของครอบครัวนะคะ เขาก็มองอยู่ แต่เขาตอนนี้เขายังรักอิสระอยู่เลย อยากไปเรื่อยๆ เหมือนเพย์บอยอะค่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่หยุดอยู่กับใคร ไม่ต้องการให้ใครมาครอบครองเป็นเจ้าของ เอ่อ บางครั้งเขาก็แอบส่องคุณนะ เขาโฟกัสที่ในเรื่องของการเงินด้วยหาเงินหาทองอะไรประมาณนี้ เขามองว่ายังไม่ใช่เวลานี้ที่เขาอยากจะมีใคร เขาเรียนรู้ในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากมีครอบครัวนะคะ เขาก็ดูดูอยู่ แต่เขามองว่ายังไม่ใช่เวลาของการมีครอบครัว เออ แล้วความรู้สึกของเขาเหรอ เอ่อ เขาก็ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาก็ เขายังรู้สึกว่ามันอึดอัดอยู่ อืม เขารู้สึกอึดอัดกดดัน อยาก อยากขอเว้นระยะห่างออกมาก่อน เออ เขายังไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ยังไม่เป็นอิสระ เขาบอกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบนะ เขาก็ชอบคุณนะ แต่เขามองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาต้องการอิสระ มีพื้นที่เป็นของตัวเองมากขึ้น เขาก็อยากมีแหละครอบครัว อยากสร้างครอบครัวแหละ บางครั้งเขาก็แอบมาส่องคุณอยู่ แต่เขามองว่าเขาอึดอัดกดดัน เขาเว้นระยะห่างออกมา เขาถอยออกมา เออ ถอยออกมาก่อน เขามองว่าอย่างนี้ เว้นระยะห่างเพื่ออยากเป็นตัวของตัวเอง เพื่อที่จะกลับไปดูใจของตัวเอง มองดูความรู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้เขาต้องการอะไร ว่าคุณน่ะใช่จริงๆหรือเปล่า เขาก็ยังไม่ได้มีใคร ก็มีคนเข้ามาหาเขาอยู่นะ แต่เขาก็ยังไม่ได้เลือก เขาไม่มีใคร มีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้อะไรประมาณนี้ ณ จุดหนึ่งเขาจะกลับเข้ามาให้คำตอบของคุณเอง อ่า เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แล้วเรามาดูค่ะว่า เอ่อ เขาฝากอะไร ฝากมีข้อความอะไรไม่ได้คุยกันตั้งนาน เขาอยากฝากอะไรถึงคุณบ้าง เขาบอกว่าเธอไม่ผิด เห็นไหมคะ แสดงว่ามี มีปัญหากันใช่ไหมที่เดินออกมา สายไปไหมที่จะกลับมา เขาบอกนะสายไปไหม ถ้ายังรักกันอยู่ก็ให้โอกาสให้อภัยกันดูนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆเธอ เขาบอกเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนะ แล้วยังไงต่อคะ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม อ้าว ถอยออกไปเองแล้วอย่ามาบอกว่าอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม เออ ใครกันแน่ที่ถอยออกไป ใครกันแน่ที่ทิ้งกันไปใช่ไหมคะ หลับฝันดีนะ เขาบอก อื้อหือ แล้ว แววตาคุณมีเสน่ห์มาก เขาบอกว่าแววตา แววตาของคุณน่ะ มีเสน่ห์มาก คุณคือแรงบันดาลใจของเขาเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ เขาอยากให้คุณน่ะฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่าไปฟังคนอื่นนะ อืม อย่าไปให้ใครมาจูงจมูกอะไรประมาณนี้ ไม่มีใครแทนที่คุณ เขาบอก ไม่มีใครแทนที่คุณได้ ใบนี้นะคะ ขอบคุณที่สอนอะไรตั้งมากมายเลยนะ เขาขอบคุณคุณอะที่เข้ามาสอนอะไรเขาตั้งมากมาย อยากปรับความเข้าใจแสดงว่ามี เอ่อ ที่ ที่ห่างกันไป แยก แยกเว้นระยะห่างกันออกไป ที่เดินออกไปก็แสดงว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันอะไรอย่างนี้ ในเวลานี้เขาก็อยาก เอ่อ ปรับความเข้าใจนะ แต่เขาก็ยังไม่อยากให้เราไปควบคุมสถานการณ์ อยาก เขาอยากเป็นอิสระ มีพื้นที่เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ เขาก็มองหาแหละความ เอ่อ มีการมีครอบครัวนะ แต่ว่าเขายัง เขายังคิดว่ามันยังไม่ใช่เวลาของเขา เอ่อ เขาก็ดูอยู่ คิดบวกเข้าไว้นะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่พลังงาน ถ้าเรา เอ่อ พลังงานดีคิดในทางที่บวก มันก็โอกาสเป็นไปได้ก็มีเยอะ ขอโทษที่โกหก เขาโกหกอะไรคุณหรือเปล่า อืม ขออีกสามใบนะคะ ฉันกำลังหาทางออก อีโก้ฉันมันทำร้ายความ ความสัมพันธ์นี้ เขาบอก อืม เขากำลังหาทางออกอยู่ เขาเป็นคนมีอีโก้ อีโก้แหละ ลด ลดลงมาหน่อยเนาะ อยากเจอแล้ว เขาอยากเจอคุณแล้วค่ะ แล้วมาดูไพ่ชุดนี้ดูคำแนะนำเนาะว่าให้ไพ่สองทางเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ว่าแนะนำไปในเส้นทางไหน ไพ่สองทางหน่อยนะคะว่าการเป็น introvert มันก็ไม่ได้แย่นะ อย่างน้อยก็ทำกรรมกับคนอื่นน้อย เพราะไม่ค่อยยุ่งกับใคร การอยู่คนเดียว มี safe zone เป็นของตัวเอง มันก็ดีแหละ เพราะเราก็ไม่ได้ต้องไปสร้างกรรมกับใคร ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตใคร อยู่กับตัวเอง งานหนักไม่เคยทำร้ายใคร แต่น้ำใจคนทำร้ายกันได้ สาหัสกว่าเยอะ เห็นไหม รักษาน้ำใจกันไว้เยอะๆนะคะ หากเกิดเรื่องร้ายบั่นทอนจิตใจให้คิดเพียงแค่รู้แต่จงอย่ารู้สึก ถ้าหากเกิดเรื่องร้ายบั่นทอนจิตใจอะไรก็ตามให้คิดเพียงแค่ว่ารู้แต่จงรู้สึก รู้สึกแค่นั้นแหละค่ะ ใบนี้ล่ะ เมื่อเราเจอความผิดหวังมากๆเข้า ไม่แปลกหรอกถ้าเราจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ใช่ค่ะ ในเมื่อผิดหวังมากๆ ซ้ำๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า เราก็ต้องการปกป้องความรู้สึก safe zone เอ่อ ป้อง ป้องกันไว้อะค่ะ กลัวว่าใครคนอื่นที่เข้ามาจะมาทำร้ายจิตใจเราอีกเหมือนเคย ไม่ผิดนะคนเรากลับมารักตัวเองดูแลตัวเองปกป้องตัวเองมันก็ดีแล้ว เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง นั่นแหละค่ะ ดีที่สุดแล้ว อย่าวิ่งตามใคร เราไม่ใช่ตัวเลือกของใคร จงเป็นผู้เลือก เข้าใจนะคะ เรามีสิทธิ์เลือกเสมอ เราทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วล่ะค่ะ การทำดีกับคนอื่นจริงใจกับคนอื่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะทำสิ่งนั้นกับเรานะคะ อือฮึ ใบต่อไปค่ะ ทุกการกระทำของทุกคนล้วนมีเหตุผลเสมอ อย่าเอาเหตุผลของเราไปตัดสินคนอื่นนะคะ อืม อย่าไปตัดสินใคร บางทีศัตรูก็เข้ามาในรูปแบบของความรู้สึกไม่เข้าใจในตัวเอง นี่แหละคือศัตรูโดยแท้ทรูเลยนะคะ ไอ้ความที่ว่าเราไม่เข้าใจนี่แหละค่ะ ไม่เข้าใจตัวเองนี่แหละ ใบนี้ล่ะคะ ทางเดินของชีวิตมีหลายทางอยู่ที่เราจะใช้เหตุผลไหนในการเลือกเดิน เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้รับเอาแต่พลังงานที่ดี อะไรไม่ดี